เอาละครับทุกคนก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับสวัสดีกับช่อง โอ้ครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมา ผมไม่เล่น Roblox นะผมเล่นฟีฟ่า ผมไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย ไม่ได้เล่นฟีฟ่านานนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า ไปดูกัน เอาละก็
ครูผมตาย ผมเล่นแบบฟีฟ่านะครับ
เบา
ใครเป็นเพื่อนผมก็จอยมาได้นะครับผมบอก FC เวนครับผม เป็นเจ้าของช่องเอง ผมเป็นเพื่อนให้ผม
เฮ้ยเบา
ผมไม่ได้เสียงดัง
คุณเสียงดังกว่าเพื่อนนะ
ไม่ไอวะ เฮ้ยผมเจอตัว
เดี๋ยวไปครับ
มีคนที่
อย่าไปใกล้เขา
ไปครับไปครับไปเอาตัวเอ็มหาย
อ้าว
ตัวเอ็มหาย
จริงอ่ะ
ตัวเอ็มหายผมแค่ทำหมุนๆแบบเนี้ยมันก็ตกลงไปดี อ๋อนี่ไง
แล้ว
ไปขึ้นไปนะ
อ๋อ ลืม
บอกท่านบักอันนั้นน่ะเห็นบ่หมอนกับนั่นกูก็
เฮ้ยหอคอยตกอีกแล้วหอคอยตกอีกแล้ว
คุณ
ตาผ้า ไป
เห็นบ่มันยันหมอนกูยืน หมอนบักมาวิน
มา
มึงเห็นบักใกล้หมอนเหยียบหมอนกูอยู่นั่น โอ้ยกูจะไล่หนีอยู่
หอคอยตกหอคอยตก
มาเรียบร้อยมาเรียบร้อย
มันเล่นแบบนี้เล่น
นี่ผมมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้น
เฮ้ยครูผมบักผมบัก ผมขาบักดีไหม
โอ้ยนี่อีกแล้วทีมนี้อีกแล้ว
มันทีมอะไรอ่ะ
ทีมหยังวะ
ทีมตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ทีมตั้งแต่เมื่อวานนะเจอกันไปแล้วนะ เจอกันไปหนึ่งครั้งแล้ว
เฮ้ยหอคอยตกแล้วใครพาผมมาด้านล่างเนี่ย
เจอกันไปหนึ่งครั้งแล้วผมชนะ แพ้ผมชนะ
ครูจอยผมมาดิ เล่นแบบหอคอยตกอยู่
เฮ้ยผมเล่นอยู่ผมจอยไม่ได้
คุณต้องเล่นเกม Roblox ผมเล่นคนเดียวผมเป็นเจ้าของช่องกัน
ไม่เว้ย
โอ้โหกระเด็นออกแมปเลย
นะครับผม โอ้
เฮ้ยเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
เอ้า มันโกง
ใครอ่ะ
มันโกง
ไอเสื้อขาวนี่เหรอ
มันโกง ตบแม่
พอมันหลบได้พอมันหลบ ได้มันก็อันนี้เหรอ เฮ้ยผมจะตกผมจะตกผม
ไม่
จะตกใครก็ได้ช่วยผมที
พอ
เฮ้ยภูผมตกมาแล้ว
นั่นเกิดแต่ก็นอนเตียงด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เจ้าของช่องพามาไปเล่นเกมนะ
เข้าเรียบร้อยเข้าแล้วเข้าแล้ว
นั่นแน่
เข้าแล้ว
เจ้าของช่อง Roblox แท้
ตื่นยิงธนู
ชื่อแท้อีด้วยเหมือนพี่แท้ เพราะผมเนี่ยชอบแท้มากสุดในโลก พี่แท้ชื่อสุดหล่อด้วยสุดหล่อแห่งหัวน้ำมัน XD
รู้ตั้งนานแล้วครับ
ไอ้ตาย ตายได้ไง เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายอีกแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเล่นฟีฟ่านะ เฮ้ย
ผมเคยถ่ายคลิปเล่นใน
อย่า
Roblox ยูทูบเบอร์ Roblox
อันนี้ ของนี่
เฮ้ยแล้วใครต่อยอะไรกันเนี่ยต่อยกะคือ
กระทืบไลค์
ตาย
กดไลค์กันด้วยนะครับกระทืบไลค์
เฮ้ยพวกเขายังกดไลค์ YouTube คลิปยาวยังไม่เป็น ผมก็ด้วย
แหม
เฮ้ยผมบักครูผมบักเขียนผมติดข้างนอกเห็นไหม
่ กระทืบไลค์ กดไลค์กันด้วยนะครับ กระทืบไลค์เลย
กระทืบอะไรล่ะจะต่อยกระเด็นไปด้วย
กระทืบไลค์
เฮ้ยดูท่านอนผมดิครู ดูท่านอนผมดิ
ไปดูไม่ได้เว้ย
ชิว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  ท่านอนผมชิวปะ
ชิวจริงแหละเอ้ย
เฮ้ยเหมือนในเกม Roblox เลย
เกม Roblox ไง
เอ้ยไม่ใช่เหมือนอันนี้เลยแบบเนี้ย ชิวกาย ชิวกายสุดในโลก ชิวชิว วันนี้ผมคงอัดคลิปปะเนี่ยมันโพสไม่ได้เลย ช่วงนี้
เอ้ย
เฮ้ยเกมบั๊ก เกมบั๊ก
แสนรักพี่แสนรัก
เฮ้ยผม
เอ้ยปุ้นปุ้นปุ้น
นี่เดี๋ยวครับจะบันกาววันนี้ผม จะอัดคลิปเจ้าของช่องใครได้ยินเสียงผม
พรุ่งนี้พวกเราไม่อยู่นะครับเพราะพรุ่งนี้เราไปโรงเรียนเราอัดตอน3 โมงใช่ไหมครับ
ไม่ต้องดีใจเลยครับไม่ต้องจะกระวนกระวายให้โพสภาพหรอก
เพราะว่าพวกคุณเนี่ยก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกัน ใครโทรมาวะ
ยัง ยัง
อีหยังเลยเหรอ
ยังของสูโทรมาทำไม พอกลับมายัง งานศพเสร็จยัง กลับบานลือ
พูดอีสานพูด
งาน กลับมายัง
มาวินพูดอีสานโชว์แม่ดิ
โอ้วางสายตัดทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่สูง เฮ้ยแมปกัวการ์เด้นอัปเกรดแล้วไม่มีส่วนอะไรที่มันแพงๆแล้ว
รู้แล้ว เฮ้ยไม่มีหรอ
เออใช่
เสร็จโจรนี่ครับ เสร็จโจรนี่ครับซื้อหมดไม่สนลูกใคร
กัวการ์เด้นไม่มีเมล็ดเก่าแล้วมีแต่เมล็ดใหม่เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้โกการ์เด้นของปลอมแพร่ระบาดใหญ่แล้วนะครับ
กัวการ์เด้นปลูกแสม หรือว่าปลูกพืช ไม่ได้จริงหรือไม่เช็คดูจะเคส
นี่ดูพัดช้านะ กระตืบ ทืบไหล คุณยาม ล้อมส่งเส้นลมหัว ลบใจชวนลมใจ เอาไทยทำนอกใจ
โอ้ย
ปุ่น ให้กับฟ้าเรื่องราวแสนหลอกส่ง
ยัง
มา
ให้
พูดดีๆสิ แบบสดใส มหาราชาราชินีที่ศูนย์ชุมชน ชาวไทยบนใน ถ้าเธอใจเธอและใจ เอากดอะไร
วันที่ 20 มิถุนายน 2565 พระราชพิธี
กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับทุกคน
พระ
พี่ศิรชาติ เฮ้ยธันวา
ภาพจากเยอรมนี
พี่แสนละเอ้ย กอย่าพี่กอย่าพี่กอย่า
เป็นศูนย์ใหญ่วัฒนธรรมลีบิก น้อยได้ท่องเที่ยวที่ส
ออก
ของตนเองมีสถิติยาวนอันดับของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา
อาปุน ให้กับฟ้า
และสหราชอาณาจักร เยอรมนีเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์และยานยนต์
ครบเวลา
เป็นแหล่งการศึกษาวิจัยและการท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ในปีนี้ประเทศไทยและสหราชอาณาจักรได้รับเยอรมนีมีความสัมพันธ์ครบรอบ 112 ปี เมื่อมีพระราชปรีกรุณา เนื่องในเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรดลิงเกน ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแกรนด์ไฮเอน เป็นเมืองโบราณสำคัญที่เยอรมนีอนุรักษ์ไว้อย่างดี
นี่นะทีมผม
มันปกหูบ้าน
กลับไปที่นี่แล้ว
พุ่งชนเมื่อ 15 ล้านปีก่อน
ไปไป
ใน
เราปุ่น
รอบๆเมืองมีลักษณะเป็นวงกลม ปัจจุบันเรดลิงเกนเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์ธรณีวิทยา
ปุ่น ให้กับฟ้าแล้วนะ
ธรรมชาติ และวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของเยอรมนี
ต่อย
โทรทัศน์กองทัพภาคสี่จากประเทศไทย
เอาอีกดิ มา ผมใจมือมา
ลิงเกน
มาดิ
สาธารณสทรงได้รับเยอรมนี
ปฏิญาไทย ปฏิหารวันพุธ
เสด็จไปเฝ้าทูลละอองพระบาท
ใช่
สมเด็จพระศรีสวางควัฒนวรมหา
ก็เด็กยากวัน
ทรงนำทางด้านสัตวแพทย์และโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งเยอรมนี
ใช่วัน ชอบ เฮ้ย เฮ้ย ก็ยา
น้องผู้
เดี๋ยว
ลงไปน้องผู้ เป็นตัวน้องเลยเด้อ
แบบหนึ่งนะ
มันจะอยู่พวกนี้เกินไหนมันมันเลี้ยงน้อง
โอ้ยยังมาเข้าเลยห่วย
ไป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 กวนน้องละน้องให้เลยเด้อแม่เห็นอันนั้นเด้อ
ฮะ ฮะไปละ จงเดิน จะเอาไปฝั่งนั้นทำไม ศูนย์ศูนย์
นิด
ดีดา ดีดา
26 มิถุนายน 2568 วันนี้เวลา 9:38 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช
ปูนปูนปูน ปูลีเฮ้ย ปูลี และ <laughs>
เล่นแชร์เขาเล่นแชร์ให้ผมเล่นแชร์ เล่นแชร์ ทำให้ไม่ตระหนักว่าสิ่งที่ตนสามารถจิตใจของตัวเองเป็นอย่างมั่นคง รู้จักทำใจให้สบาย จิตใจลอยลอยไม่ตรง ไม่หวั่นไหวขึ้นขึ้นลงลงไปตาม
จบยัง
แต่ยังคงรักษาจิตใจให้สงบท่ามกลางสถานการณ์ความสงบได้เสมอ
แล้วครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ รู้จักคิดอยู่ในความสงบ
รอบหน้าอาจจะได้อัดเองนะครับ บ๊ายบายครับ